มา เรามาสำรวจ แบบแบบ นี่เราอยู่ไหน นี่เราอยู่ไหน ไป ไม่ เรายังจะไม่ไปยิมหิมะ เพราะว่าเรายังไม่พร้อมไงล่ะ ไปดู ตรงนี้ดีกว่า เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ มา เอ้ย นั่นไงแสงสีแดง ดูก่อน ขอดูก่อนมีตรงไหนบ้าง มีที่เดียวเหรอ ได้ สบายมาก เฮ้ย จักรยานเทอร์โบ ไปละ ติดเทอร์โบไป อุ้ย ฝนตก แดดออก <laughs> เปลี่ยน mood เร็วมาก ไป โอ้โห อะไรกันนะ ดูกัน ดูกัน สามดาว เออ เอาตัวไฟไปสู้ดีกว่า นี่เลย เวลน้อยสุด ไม่เป็นไร ไม่ ไม่เป็นไร ตัวอะไรทุกคน มาดูกัน โอ้ เคยจับแล้วอะ วันนี้เคยจับแล้ว โอ้ ไม่เป็นไร ฆ่ามันอีกรอบ ไป อืม ทำเป็นตัวใหญ่ ทำเป็นน่ากลัว เฮ้อ มันจะฆ่าเรา มันจะฆ่านอน ไม่ อุ้ย เอาละ เอาละ อุ้ย นี่เราหายไปครึ่งหลอดแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนแบก เพื่อนแบกด้วย โอ้ย เราจะตายแล้วทุกคน เราไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ เออ เฮ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ หมดไปครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่ง เออ ใช้ไฟ ใช้ไฟ ใช้ไฟอีก อืม มัน มันสร้างเกาะ เฮ้ย พ่นพิษใส่เรา พ่นพิษใส่เรา มีตั้งหลายตัวไม่พ่น มาพ่นพิษใส่เราทำไม เราจะตายแล้วเนี่ย โอ้ จะตาย ก่อนจะตาย เราขอฝาก ลูกไฟลูกสุดท้ายในชีวิต เราจะตายเพราะพิษ คือ มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วเพื่อน ขอแรงๆ โอ้ ปิกาจูโดนไปหนึ่งที อ่ะ เป็นไง เพื่อนเราเก่ง จับดีไหม จับ จับขำๆ จับขำๆ ใช้บอลธรรมดาจับ ลุย เข้ามาเลยจ้า เรียบร้อย สาม เย้ เรียบร้อย โอ้ยอยากได้ตัวใหม่อ่ะ เอากลับ เอาเก็บเข้ากล่องไปเลยตัวเนี้ย เก็บไปเลย เก็บไปเลย มาดูกันต่อ อู้ ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นมีแสงสีแดงด้วย ฝนตก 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 เดี๋ยวแดดออกแล้ว เดี๋ยวแดดออกแล้ว <laughs> ฝนตกแป๊บเดียว ดูแป๊บ อุ้ย หู ตรงนั้นไง ตรงนั้นไงทุกคน ตรงนั้นไง ปั่น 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 ปั่นจักรยาน โอ้ แสงสีชมพูนั่นมัน รู้สึกถึงอะไรดีๆ รู้สึกถึงอะไรดีๆ โอ้ ทะเลทราย ทะเลทราย มองไม่เห็น รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ดีๆกำลังรอเราอยู่ เดี๋ยวนะ ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ผิด มา ของดีกำลังรอเราอยู่ ตัวอะไร ขออะไร ขอตัวแล สองดาว ดูจากเงาเหมือนจะเป็นตัวที่เราเคยมีแล้วอะ ขอไปดูข้างๆแบบ กี่ดาว สองดาว ผิดหวังอะ ผิดหวัง ดาวตรงนู้นก่อนแหละ โอเค คือ เอาเอาเอา ไม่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  เออน้องปลาหมึกไปสู้ ไป คือ น่าจะมีแล้วตัวนี้ ตัวอะไร ไหนดู <gasps> มีแล้วไง อิมบิดิมบิดิมบิดิม อิมบิดิมบิดิมบิดิม มี เคยเจอแล้วอะ แต่เหมือนจะไม่ได้เก็บมาเพราะว่ามัน มันลิ้นห้อยมันน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่ เอาตาย ตายเลย อ่ามันสองดาว <laughs> แค่สองดาวเท่านั้นอะ จะเอาอะไรกับมัน เครื่องลิ้นห้อย มาเป็นของข้า เข้ามา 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 เออ เราไปดูจุดอื่นดีกว่า เก็บเข้ากล่องเหมือนเดิม ไป กลับไป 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 เราย้ายแมปดีกว่า นี่ ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น ไปตรงนี้ ตรงนี้ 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 นี่ ไปตรงนี้ ฮึบ หมุน หมุนมาทางนี้ทำไม เดินสำรวจ เราเล่นเราต้องปั่นจักรยานสิ ทุกคนคิดว่ามันจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า มาดู มองไม่เห็น แต่เห็นว่ามีตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้ เราจะชนอะไรไหม ชน โอ้ ขอจับตัวนี้ก่อน ตัวนี้ ตัวนี้เรายังไม่มี ทั้งที่มันเดินเพ่นพ่านมากๆ ลุย ฆ่า ฆ่าน้อง อุ้ย ลืมเอากลับไปฮิวอ่ะ โอ้โห ทุกคนทำไมเราไม่ไปฮิวโปเกมอนก่อนเนี่ย เฮ้ย เจ้าจะต้องชดใช้ เฮ้ยเฮ้ย มันท้า มันยั่วโมโหเรา ฆ่ามัน นี่ ฟาดหน้า ตาย ไม่ได้จับอีก <sighs> โอเค ไปฮิวก่อน อ้าย มีคนชนเรา <gasps> ยังไม่ทันฮิว แค้น แค้น มันแค้นเรา ได้ โอ้ ได้ มา หรือเราจะได้ โอ้ ได้น้อง เฮ้ย อืม อันนี้จะไม่ถึงตาย เรามีโอกาสจับมันได้ละ เอ้ย จับ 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 มา come on come on เข้ามา ได้ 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 เฮ้ย โอ้ หมึกแช่แข็ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย ใจเย็น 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 เอาใหม่ รอบนี้ได้ชัวร์ ใช้บอลธรรมดาเนี่ยแหละ ยังไง ยังไง หนึ่ง สอง สาม ได้แล้ว อืม น่ารัก เรามาดู โอ้ย อยากปั้นตัวน้ำแข็ง เรายังไม่ค่อยมีตัวน้ำแข็ง เท่าไหร่ เป็นธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็งด้วย อืม มีเหล็กด้วย เข้ากล่องไปก่อนแล้วกันน้อง เย้